สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ มื้อนี้ข่อยอยู่ในสวนนะคะ ข่อยเอาอันผักบุ้งมาให้ปลานะคะ แล้วก็เบิ่งเนี่ย ปลาข่อยยุ่มยับยุ่มยับยุ่มยับอยู่ ตะกี้นี่เอาอัน เศษอาหารมาให้มัน มันก็พากันกินตุ๊บตับตุ๊บตับมันหิวเนาะสูมันบ่มีอันแนวกินนะ พุ่นน่ะมีแต่โตใหญ่ๆเด้อ แต่ว่าหั่นบ่อนี้ห้ามจับเด้อสามีข่อยห้ามนะคะบ่ให้เอามันไปกินนะคะ พุ่นน่ะอันกลางที่อยู่กลางน้ำน่ะเป็นกิ่งไม้ไผ่น่ะเสียบไว้ให้นกนะคะไว้ให้นกกระเต็นห้ามคนกินปลาเด้แต่ว่านกกระเต็นน่ะเอาไม้ไปเสียบไว้ให้มันนะคะมันก็กินปลาคือเก่าเนาะ <laughs> มันกินปลาซิวพวกปลาน้อยเนาะพวกลูกปลาจังซี่นะ พุ่นน่ะน้ำเต็มสระอยู่ค่ะพี่น้องค่ะหวังว่าปีนี้อัน น้ำสิอันอยู่โดนอยู่เด้อเพราะว่าบางปีน่ะบกไวไว โอ้สมมุติเจ้าข่อยว่าสมมุติเจ้าอาจจะบ่เห็นปลาดอกแต่ว่าข่อยเห็น แต่ฮักแต่ว่าเนี่ยอยู่อันแบบเนี้ย อยู่ขอบตะฟังเนี่ยก็มีกุ้งน้อยนะคะกุ้งน้อยเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง กุ้งฝอยอะนะจิ๊ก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 อยู่ กล้องอาจจะบ่เห็นดอกว่ามันบ่ชัดนะคะแต่ว่ามองด้วยตาเปล่านี่เห็นอยู่จ้า ก็สิมีปลาซิวปลาน้อยกุ้งน้อยจังซี้นะเต็มอยู่ขอบตาฝั่งคันเอาข้าวมาโปรยนี่มันพากันหุ่มห้ำหุ่มห้ำเลยจ้ะมากินข้าว นี่ล่ะจ้ะก็เป็นบรรยากาศสวนข่อย หลังฝนตกนะคะ เดี๋ยวข่อยสิย่างไปเบิ่งสระอีกลูกหนึ่งเด้อสมเจ้าถาเบิ่งอันนี้ข่อยถ่ายเป็นคลิปยาวเด้อ โอ้ข่อยลุกขึ้นปลามันตื่นฟุบวันนึง ปลาซิวโดด <laughs> นี่ มีหอดชูชีพด้วยค่ะสระข่อยอันสำหรับเวลาชั่วโมงสามีเฮ็ดงานเมื่อยๆแล้วสิลงไปแช่น้ำนะคะแต่ก็ใส่ชูชีพกันไว้อยู่นะคะ ว่ายน้ำเป็นอยู่แต่ว่าก็เพื่อความปลอดภัยเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศสวนเด้อบรรยากาศสวนหลังฝนตก ยุงก็มีอยู่ดอกข่อยก็บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาเลยเนี่ยย่างพาไปเลย โอ้นี่สามีกอกไว้พ่อหมักแปมจ้า เฮ็ดผู้เดียวเด้อันกอกดินนี่ซ้ำเฮ็ดผู้เดียวค่ะพี่น้องข่อยบ่ได้ซอยเลย ข่อยคายแต่เมื่อยใจ <laughs> อันก็หลายคนก็ฮู้อยู่ดอกว่าข่อยเมื่อยใจเรื่องหยังเนาะแต่ว่าหลายคนก็บ่ฮู้ หั่นล่ะคือยากยากซั่วสิอันพยุงเจ้าของให้ลุกมามีชีวิตรอดได้แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ค่ะพี่น้อง โอ้ยข่อยลืมเก็บเสียมน้อยข่อยไปเก็บอันมักจกน้อยก่อน อันนี้คือแปลงผักสาบโอ้น้ำท่วมทะละพี่น้อง อันนี้ผักหวานป่าจ้า โอ้ผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อผักหวานป่าพร้อมปลูกแล้วเด้อพี่น้อง ผักหวานป่าผักสาบ เดี๋ยวสิถอนหญ้าให้มันกัน หมักจกน้อยคอย <laughs> ไปเถอะโอ้ยน้ำเดี๋ยวสิมา ทายน้ำออกกันมันสิขัง หมักจกน้อยก็ได้สิขึ้นสนิม จ้ะ นะอัน ยังไม่ได้อันเอากิ่งไม้ออกอยู่ฟ้าผ่ารอบก่อนโอ้เป็นฟ้าผ่าพายุลงรอบก่อนนะคะ ต้นไม้หักค่ะต้นบักใหญ่นึงแม่หักไหม จ้ะ นี่แหละบรรยากาศสวนข่อย บรรยากาศดีดีแต่ว่าอันยุงพันหลายค่ะพี่น้อง คันบ่ใส่เสื้อแขนยาวบ่ใส่อันกางเกงขายาวนี่ก็ แขนขาลายพุ่นเด้อผู้ใด ย่างเข้าสวน ต้องย่างอย่างระมัดระวังเลยเนี่ยย่านมื่น แล้วสิพาเบิ่งอีกบ่อหนึ่งจ้ะอันนี้บ่อข้างขวานะคะ บ่อข้างขวาที่ข่อยไปเบิ่งอัน เอาผักบุ้งไปลงนั่นแหละบางยานี่ ส่วนนี้เป็นบ่อข้างซ้ายนะคะบ่อข้างซ้ายปลาก็จะมีเป็นพวกปลาธรรมชาติเนาะค่ะมันบืนมากนะคะ เหลือปลาหน่อยเพราะว่าอันมันอันถือก็เจ้ามันลักเอาตั้งแต่อันปีกายนี่เนาะ ก็เจ้ามา แบ่งไปกินเนาะ <laughs> ก็เจ้ามาแบ่งไปกินมันก็เลยบ่เอาปลาลงสานี่เลยนะ ปล่อยให้ปลาธรรมชาติเข้ามาบางครั้งก็เห็นอยู่ได้ปลาคอนะคะปลาคอเขานะโอ้เห็นเด้มีอยู่เหลืออยู่หั่นลอยดองดองอยู่ มีปลาอยู่หั่งมีหน่อยอ่ะจ้ะว่าบ่ได้ปล่อยลงเด้เพราะว่าสระมันใกล้อันทางคนมาเอาเนาะ ก็สิอันปล่อยแต่สระในนี่เนาะสระในนี่มันอยู่ใกล้บ้านคนบ่ใครกล้าเข้ามาปานใดเนาะ โอ้ยยุงก็กัดข่อย โหเช่จ้าพามาชมสวนแค่นี้เด้อสิปิดวิดีโอแล้วยุงหลาย